รู้ไหมคะ กรดไหลย้อนแค่ปรับพฤติกรรมก็ช่วยบรรเทาอาการได้ สัญญาณของโรคกรดไหลย้อน คืออาการแสบร้อนกลางอกไล่ขึ้นมาจากยอดอกขึ้นมาถึงคอ ปวดจุกเสียดแน่นลิ้นปี่ มีน้ำรสเปรี้ยวหรือขมในคอ มีอาการเจ็บหน้าอก เสียงแหบเสียงหาย กระแอมบ่อยๆ ไอเรื้อรัง เจ็บคอ พฤติกรรมกินแล้วนอน ทำไมถึงเป็นสาเหตุให้เกิดโรคกรดไหลย้อนได้ ก็เพราะว่าเมื่อรับประทานอาหาร กล้ามเนื้อหูรูดของหลอดอาหารที่เชื่อมต่อกระเพาะอาหารจะเปิด อาหารจึงเคลื่อนลงสู่กระเพาะอาหารได้ และจะปิดโดยเร็วเพื่อป้องกันอาหารและน้ำย่อยไหลย้อนสู่หลอดอาหาร ดังนั้นถ้ากล้ามเนื้อหูรูดนี้ทำงานผิดปกติหรือไม่แข็งแรง อาหารและน้ำย่อยในกระเพาะอาหารอาจไหลย้อนมาที่หลอดอาหาร โดยเฉพาะเวลานอนค่ะกรดที่ไหลย้อนขึ้นมาในหลอดอาหาร ก็จะทำให้เกิดหลอดอาหารอักเสบและแผลแทรกซ้อนอย่างอื่นตามมา โรคกรดไหลย้อนอาจไม่ใช่โรคร้ายแรง แต่ถ้าปล่อยไว้นาน ไม่ได้รับการดูแลวินิจฉัยรักษาที่ถูกต้อง อาจเกิดการเปลี่ยนแปลง และมีผลแทรกซ้อนที่ร้ายแรงตามมาได้ค่ะ ถ้านอนตะแคงช่วยลดกรดไหลย้อนได้อย่างไร ผู้ที่เป็นกรดไหลย้อนมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีอาการกรดไหลย้อนรบกวนในเวลากลางคืน และการนอนในท่าตะแคงซ้าย ช่วยลดการเกิดกรดไหลย้อนตอนกลางคืนได้ดีที่สุดค่ะ เมื่อเทียบกับการนอนหงายหรือนอนตะแคงขวา เนื่องจากท่านอนตะแคงซ้าย ตำแหน่งของหูรูดหลอดอาหาร จะอยู่สูงกว่ากระเพาะอาหาร ทำให้กำจัดกรดออกจากหลอดอาหารได้เร็วกว่าท่านอนอื่นๆค่ะและทำให้การนอนหลับดีขึ้น ดังนั้นผู้ที่เป็นกรดไหลย้อน ลองนอนตะแคงซ้ายดูค่ะ จะช่วยลดกรดไหลย้อนได้ดีกว่าท่านอนอื่นๆ เอินเวย์ได้เลือกใช้ตำรับยาน้ำฮั่วเซียงเจิงชีเย่ ตำรับยาบำรุงและปรับสมดุลระบบทางเดินอาหารและลำไส้ ซึ่งเป็นยาน้ำสมุนไพรจีนสูตรพิเศษ เป็นต้นตำรับยาเก่าแก่ ที่มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมายาวนานกว่าพันปี ผสมผสานกับเทคโนโลยีการสกัดยาอันทันสมัย และการคัดสรรแหล่งวัตถุดิบสมุนไพรจีนที่มีคุณภาพดี เพื่อบำรุงกระเพาะอาหารและลำไส้ รวมถึงอวัยวะอื่นๆในระบบทางเดินอาหารให้สมดุลแข็งแรง เพื่อให้สามารถย่อยสารน้ำและสารอาหารได้ดีส่งเสริมการทำงานของระบบทางเดินอาหาร ให้สามารถดูดซึมและกระจายสารน้ำและสารอาหารไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มเกราะป้องกันของเยื่อบุในลำไส้ให้แข็งแรง เพิ่มการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในทางเดินอาหารและภายในร่างกาย ลดสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบ โดยเฉพาะในกระเพาะอาหารและลำไส้ ลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อเรียบที่กระเพาะอาหารและลำไส้ บรรเทาอาการปวดภายในช่องท้อง เพิ่มเกราะป้องกันเพื่อระบบทางเดินอาหารและลำไส้ที่แข็งแรง ตำรับฮั่วเซียงเจิ้งชีเย่ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า